COM7 เป็นหนึ่งในหุ้นไทยเพียงไม่กี่บริษัทที่ในช่วงวิกฤต COVID-19 รายได้และกำไรสามารถเติบโตได้ แต่ล่าสุดราคากลับร่วงแรงจนทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปี เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าทำไมราคาหุ้น COM7 ถึงร่วงหนัก จะเป็นโอกาสในการเข้าไปเก็บหุ้นหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon COM7 ทำธุรกิจหลักค้าปลีกสินค้าไอที โดยบริษัทมี Business Model อยู่ 6 ประเภทที่เป็นแหล่งที่มาของรายได้ โทรศัพท์มือถือเป็นสินค้าที่สร้างรายได้หลักให้กับ COM7 ด้วยสัดส่วนถึง 54% ของรายได้ทั้งหมด และขยายสาขาต่อเนื่องจนล่าสุดทะลุ 1,300 สาขาแล้ว ส่วนผู้ถือหุ้นนอกจาก CEO อย่างสุระคณิตทวีกุลถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งแล้วยังมีเซียนหุ้นชื่อดังหมอพงศักดิ์ถือหุ้นใหญ่อันดับ 2 อีกด้วย ขณะที่รายย่อยก็เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว จากเดิมราว 14,000 ราย เพิ่มขึ้นแตะ 32,000 ราย คิดเป็นสัดส่วนถึง 47% ของหุ้นทั้งหมด COM7 เพิ่งประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 ทำกำไรสุทธิได้ 611 ล้านบาท ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาด เพราะถึงแม้รายได้จะเพิ่มขึ้น 10% แต่ก็ต่ำกว่าเป้าของบริษัทที่ 20% เนื่องจากการกลับมาเปิดร้านที่ปิดปรับปรุงค่อนข้างช้า และการหยุดธุรกิจค้าส่งกับเรียวมี ตลอดจนการตั้งสำรองสินเชื่อยูฟัน 37 ล้านบาท โดยกำไรที่ลดลง year on year นับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ของปี 63 หรือ 3 ปีก่อน ผลประกอบการที่ออกมาต่ำกว่าคาด จึงสร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุน จนมีแรงเทขายออกมา ฉุดราคาร่วงหนักจนทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปี โดยตั้งแต่ต้นปีราคาหุ้น COM7 ปรับตัวลงไปแล้วกว่า 30% ราคาหุ้นที่ร่วงลงมาจนทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปี จึงเกิดคำถามว่าจะน่าเข้าไปเก็บเพื่อถือลงทุนหรือไม่ เมื่อรวบรวมแนวโน้มพื้นฐานและประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์ พบว่าภายหลังการประกาศงบไตรมาสที่ 3 ออกมาต่ำกว่าคาด ทำให้บรรดานักวิเคราะห์ทยอยปรับลดประมาณการกำไรปีนี้และปีหน้าลง อย่างไรก็ตามแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 4 จะกลับมาขยายตัวได้ เนื่องจากเป็นช่วงไฮซีซั่นไม่มีปัญหา iPhone ขาดตลาดเหมือนปลายปีก่อน และการสำรองสินค้าล้าสมัยรับรู้ไปแล้วในไตรมาสที่ 3 จากปีก่อนที่รับรู้ในไตรมาสที่ 4 ส่วนประเด็นการขยายธุรกิจไปจับธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ EV แบรนด์ GAC Aion ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มียอดขายสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ในจีน ผ่านบริษัท Go Integrate นักวิเคราะห์มองว่ายังไม่มีนัยสำคัญในระยะสั้น เพราะยังไม่ได้รับความนิยมมากนัก และมีการแข่งขันด้านราคาที่สูง ขณะที่การถือหุ้นของต่างชาติผ่าน NVDR พบว่ายังไม่ทิ้งหุ้น COM7 แม้ราคาหุ้นจะปรับตัวลงแรงก็ตาม ส่วนความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า PE พบว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวลงแรงจนทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปีทำให้ล่าสุด COM7 เทรดที่ค่า PE เพียง 17 เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีที่ 31 เท่า และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มพาณิชย์ที่ 28 เท่า ด้านความเห็นนักวิเคราะห์จาก IAA Consensus ส่วนใหญ่ยังคงแนะนำซื้อหุ้น COM7 ด้วย upside กว่า 40% ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาจนทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 3 ปี และเทรดที่ค่า PE เพียง 17 เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีพอสมควร แถมแนวโน้มพื้นฐานยังไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ จึงนับเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ดีสำหรับการพิจารณาเข้าเก็บหุ้นเพื่อถือลงทุน